เรียบร้อยแล้วไง
โอ้ย อีกตัวอีกตัวอีกตัว
โอ้โห
ร่วงไอ้สัสนี่ยิงนรสิงห์ได้ไง
อ๋อพี่โอมอยู่ตรงนี้เองว่าไปยิงได้
นี่อ่ะรัด
สวยพี่โอมตัวตัวตัว
เฮ้ยได้ว่ะพอปรับอย่างนี้แล้วแบบ ยิงนิ่งเริ่มหันทันละ ที่ที่หันไม่ทันอ่ะเป็นเพราะ เอา
ยอมยอมยอมคนมามีคนมามีคนมา
มาไหม
กำลังตามไปตามไปตามไป
ยอมมีกรอบไหมเอาไหมเอากรอบไหมเอาเลย โอ้ยโดนทนายยิงโดนทนายยิง
โอ้ยบ้านข้างยิงมา
ข้าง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 บ้านบ้านนี้พี่ยอมบ้านนี้บ้านนี้
ไหนวะ
บ้านข้างบ้านบ้านนี้บ้านนี้
เร็วเกินพ่อหนุ่ม
ล่วง สวนยิงฮะ
มีใครมาอีกจะเอาให้ได้เลยนะออกข้างนอกดีกว่า
ราชาอยู่ข้างๆนี่
ยอมราชาอยู่ด้านข้าง
เฮ้ย
โอ้ยไอ้นี่โดนด้ามปืนตก